แกะจุดเข้าหุ้น MGI ก่อนพุ่งแรงจนถึง ceiling เลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์หนึ่งในกระบวนท่าเทรดของผมที่ใช้ในการเล่นหุ้นที่งัดจากโซนล่างนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วเนี่ยไปชมกันครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์หน้าเทรดหนึ่งนะครับที่ผมใช้เล่นหุ้นที่งัดขึ้นมาจากโซนล่างนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสภาวะตลาดปัจจุบันเนี่ยหน้าเทรดนี้เนี่ยใช้ได้ดีกับหุ้นหลาย ๆ ตัวเลย แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ตัวเลยนะครับที่เข้าหน้าเทรดนี้ ซึ่งหน้าเทรดนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกระบวนท่าที่ผมสอนในคอร์ส Unlock Technical นะครับ รายละเอียดเนี่ยรอติดตามได้ในท้ายคลิปเลยครับสำหรับเครื่องมือที่ผมจะใช้ในหน้าเทรดนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยผมจะใช้เครื่องมือ indicator นะครับนั่นก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเพื่อเอาไว้ดูเทรนด์แล้วก็แท่งเทียนนะครับเพื่อดูพฤติกรรมราคา แล้วก็volume เพื่อใช้ในการดูแรงซื้อแรงขายนะครับถ้าหากว่าใครที่เคยเรียนกับผมเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมจะไม่ได้สอนแบบท่องจำนะครับให้คุณจำรูปแบบ pattern อะไรต่างๆ แต่ผมจะสอนให้คุณดูแรงซื้อแรงขายเป็น ดูสภาวะตลาดเป็นนะครับ แล้วก็มีระบบเทรดที่ชัดเจน วางจุด stop loss ชัดเจนนะครับ ไม่มีการถัวไม่มีการดอยนะครับ และในการซื้อแต่ละไม้เนี่ยก็จะมีการแบ่งไม้ให้เหมาะสมกับขนาดของพอร์ตนะครับ เพื่อให้เวลาที่ขาดทุนเนี่ยขาดทุนไม่มาก แต่เวลาที่กำไรเนี่ยได้กำไรมากกว่า แล้วก็ชดเชยในส่วนที่ขาดทุนนั่นเองนะครับ เราไปดูที่กราฟกันนะครับสำหรับหุ้น MGI เนี่ยก่อนที่ราคาเขาจะมีการดีดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตอนเข้าตลาดเนี่ยเขาก็มีการเล่นขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยพร้อมกับข่าวมหาศาลเลยนะครับที่เข้ามายังหุ้นตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหุ้นเนี่ยก็ซึมลงมายาวๆเลยนะครับ ซึ่งจุดสำคัญเลยที่เป็นตัวบอกว่าเขาจบรอบแล้วเนี่ยสามารถที่จะดูได้อยู่ สอง จุดนะครับ จุดแรกเนี่ยคือการที่เขาย่อนะครับแล้วก็ดีดขึ้นมาไม่ผ่านแล้วก็หลุดบริเวณนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดแรกนะครับที่เราใช้ในการวิเคราะห์แท่งเทียนนะครับ ว่าหุ้นตัวนี้ยังไม่น่าเล่นในตอนนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมใช้ในการช่วยวิเคราะห์เทรนด์นะครับก็คือเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงนี้นะครับช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี เขาก็อยู่ใต้น้ำมาตลอดเลยนะครับเพิ่งจะพยายามนะครับขึ้นมาเหนือน้ำบริเวณประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ล่าสุดนะครับที่เกิดสัญญาณซื้อขึ้นมาสวยๆตามระบบเราเนี่ยจุดแรกที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการ break trend ครับข้อแรกนะครับในการ break trend เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยหาจุดสัมผัสก่อนนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยเขามีการเด้งตรงไหนนะครับแล้วก็ไม่ผ่าน ซึ่งถ้าว่าเราลองตีดูนะครับบริเวณนี้เนี่ยจะเห็นนะครับว่าถ้าลากจากจุดนี้จะมีจุดสัมผัสคือจุดนี้เป็นจุดที่ หนึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่สองนะครับอ่าเราได้ สาม จุดแล้วเราก็ทำการตีแบบนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจะมีแท่งเทียนแท่งนี้ขึ้นมานะครับพร้อมกับ volume ตรงนี้อ่าตรงนี้คือในส่วนที่สองนะครับคือการดูในส่วนของ price action นะครับการดู price action เนี่ยประกอบกับการ break trend เนี่ยจะทำให้การวิเคราะห์ price action เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเมื่อหุ้นมีการ break trend line ขาลงแล้วนะครับ แล้วก็มีการเกิด price action พร้อมกับ volume แล้ว เราจะสามารถนำหุ้นตัวนี้มาอยู่ที่ watch list ได้ครับ หลังจากที่เราเห็นว่าหุ้นเริ่มมีการ break trend แล้วมี price action แล้วนะครับ ข้อต่อมาเนี่ยผมจะไปสังเกตที่ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ เมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเขาเริ่มมีการไต่ไต่ไต่อยู่ระดับใกล้ๆศูนย์นะครับ ผมจะเข้าไปทำการตี Channel นะครับเพื่อหากรอบการวิ่งของเขานะครับ อย่างในตัวอย่างนี้เนี่ยหุ้น MGI นะครับผมจะทำการตี Channel ในลักษณะนี้นะครับ จะได้ Channel แคบๆแบบนี้นะครับในจุดที่ราคามีการ peak ขึ้นมาแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกำลังวิ่งอยู่แถวๆศูนย์แล้วนะครับ ซึ่งรูปแบบของวันก่อนที่เขาจะทำการขึ้นแรงเนี่ยก็จะเห็นว่าหุ้นเนี่ยเขาทำการเบรกตัว Channel ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ จาก Channel ที่เราตีไว้เนี่ยราคาเนี่ยเขาจะติดต้านนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท แต่ว่าเมื่อวันศุกร์นะครับที่ สิบสี่ เนี่ยราคาเขาได้มีการเบรกอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม บาท ซึ่งจุดนี้นะครับถ้าหากว่าใครซื้อทันเนี่ยผมก็จะบอกเลยนะครับว่าจุดนี้เป็นจุดเล่นหุ้นห่อนะครับผมอ่าหุ้นห่อคืออะไรหุ้นห่อก็คือการที่คุณเนี่ยซื้อช่วงท้ายตลาดนะครับช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นเพื่อไปลุ้นขายทำกำไรในวันถัดไปนะครับถ้าหากว่าใครที่ใช้หน้าเทรดหุ้นห่อไปเนี่ยก็จะได้ห่อตั้งแต่แถวแถวบริเวณ สิบเอ็ดจุดสอง สิบเอ็ดจุดสาม ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเมื่อราคาเปิดขึ้นมาในตอนเช้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรเลย มีการเปิดกระโดดข้ามแนวต้านสำคัญแล้วก็วิ่งขึ้นไปยาวๆเลย ตรงนี้เราใช้เทคนิคการแบ่งขายได้ครับ โดยเทคนิคในการขายของผมเนี่ยผมจะมีเทคนิคการขายว่าเอาให้เพียงพอต่อ stop loss ก่อน เช่นสมมติว่าไม้นี้เนี่ยคุณตั้ง stop loss ไว้อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ เวลาที่หุ้นตัวนี้นะครับเริ่มทำกำไรขึ้นไปได้นะครับ หมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยผมจะ take profit นะครับเอา ห้าพัน บาทเนี่ยที่เป็น stop loss เนี่ยเก็บเข้ากระเป๋าไว้ก่อน ที่เหลือเนี่ยผมก็จะ run หุ้นตัวนี้ต่อไปนะครับอ่านี่ก็คือหน้าเทรดหนึ่งนะครับสำหรับการเล่นหุ้นแบบเบรกกรอบที่มีการลักษณะของการซื้อแบบห่อหุ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าไม่ทันอ่าจุดเข้าสำคัญเนี่ยเราสามารถมาเข้าในวันที่เขาเบรกขึ้นมาอีกวันหนึ่งได้นะครับผมเราสามารถเอาหุ้นตัวนี้เข้ามาอยู่ในการบ้านเราได้นะครับโดยวิธีการเข้าของผมเนี่ยจะต้องซูมไปที่ใน time frame ย่อยนะครับถ้าหากว่าเราเข้าไม่ทันจุดเบรกบริเวณนี้นะโดยตรงนี้นะครับพอเราเห็นนะครับว่าราคาเปิดตลาดตอนเช้าเนี่ยมีการเปิดกระโดดขึ้นแบบนี้อ่ามีการเปิดกระโดดขึ้นแบบนี้ ผมจะทำการย้อนกลับไปเช็คนะครับแนวต้านอีกทีหนึ่งนะครับว่าบริเวณแนวต้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณไหน ซึ่งตรงนี้นะครับจะเห็นนะครับว่ากลุ่มราคาที่มีการกันอยู่เนี่ยมันมีแค่นี้เองนะครับดังนั้นจุดนี้นะครับถือว่าแนวต้านตรงนี้ไม่ได้แข็งแรงแล้วนะครับเพราะเขาทำการเบรกทะลุแนวต้านย่อยๆขึ้นมาได้แล้วนะครับดังนั้นนะครับไม้นี้เราสามารถที่จะเอาหน้าเทรดนี้นะครับในการเข้าไปใช้ day trade ได้นะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าราคาเนี่ยเขามีการเบรกบริเวณแท่งแรกขึ้นมานี้นะครับเราสามารถที่จะทำการเข้าออเดอร์นะครับบริเวณนี้แล้วก็ใช้ stop loss แคบๆแค่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ได้เท่านั้นนะครับผมส่วน อาร์ อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่คนเลยนะครับผมจะบอกลูกศิษย์เสมอนะครับว่าเวลาเทรดหุ้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคุณเอา อาร์ อาร์ สัก หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามเนี่ยเป็นขั้นต่ำนะครับในการเทรดต่ำกว่านั้นเนี่ยอย่าไปเล่นครับมันไม่คุ้มครับเมื่อเราวาง อาร์ อาร์ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสมมุติอันนี้เนี่ยเอาแบบใกล้ๆเลยใครอยากทำ ที พี ใกล้ๆเนี่ยหนึ่งต่อสามเนี่ยไม้นี้เนี่ยแป๊บเดียวก็โดนแล้วครับผมถ้าหากว่าใครที่เป็น day trade เนี่ยแค่นี้คุณก็ได้ take profit แล้วนะครับสำหรับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม แต่ถ้าเกิดใครใช้วิธีการขายแบบแบ่งไม้อย่างที่ผมบอก อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม คุณอาจจะแบ่งออกไปนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเนี่ยคุณถือลุ้นต่อไปได้เลยครับ ซึ่งรางวัลของคนที่ถือลุ้นเนี่ยนอกจากที่จะได้หุ้น ceiling แล้วเนี่ยพฤติกรรมของราคาหุ้นเนี่ยวันต่อมาเขาก็มีการเปิดกระโดดขึ้นมาอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม้แรกเนี่ยเราอาจจะมีการแบ่งขายไปนะครับ แต่ไม้ต่อมาเนี่ยเรายังมาขายได้อีกที่บริเวณนี้เลยนะครับ จังหวะที่หุ้นมีการเปิดกระโดด gap ขึ้นมา ซึ่งไม้ที่สองเนี่ย อาร์ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเท่าเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าการเล่นหุ้นเนี่ยหรือ tfex หรือ future อะไรก็ตามเนี่ยคุณสามารถที่จะทำระบบเนี่ยให้มันมี อาร์ อาร์ สูงได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความเข้าใจพฤติกรรมสินค้านั้นมากเพียงพอหรือเปล่านะครับ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการใช้หน้าเทรดหุ้นงัดโซนล่างนะครับ ข้อหนึ่งนั่นก็คือการหาหุ้นที่มีการ break trend แนวโน้มขาลงนะครับ เพื่อที่เราจะได้หุ้นที่เริ่มมีการออกข้างเนี่ยมาเฝ้านะครับมาอยู่ใน watchlist นะครับ ข้อสองนะครับหาหุ้นที่มี price action เข้ามานะครับพร้อมกับ volume ในจังหวะที่มีการเบรกนะครับจะเป็นการเริ่ม confirm นะครับว่าการเบรกของหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพครับ ข้อสามนะครับคือการสังเกตการบีบตัวของเครื่องมือ indicator นะครับอย่างกรณีนี้ผมใช้ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นจุดสังเกตนะครับ ข้อต่อมานะครับเมื่อเห็นการบีบตัวของกรอบแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเล่นได้ สอง แบบนะครับนั่นก็คือถ้าราคามีการเบรกกรอบเล็ก ๆ ขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะใช้หน้าเทรดห่อมาในการซื้อได้นะครับหรือถ้าคุณเข้าไม่ทันนะครับคุณสามารถที่จะนำหุ้นตัวนี้เข้า watchlist หรือเข้าหุ้นการบ้านของคุณเนี่ยเพื่อในตอนเช้าวันถัดไปเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้าไป day trade ได้นะครับแล้วก็วางจุด stop loss กำหนด อาร์ อาร์ ที่เหมาะสมนั่นเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหน้าเทรดเล่นหุ้นงัดขึ้นจากโซนล่าง ถ้าว่าใครอยากจะลงลึกเนี่ยก็ไปเจอกันต่อในคอร์ส Unlock Technical นะครับในนั้นเนี่ยมีท่าเทรดที่ผมสะสมมานับ สิบ ปีเลย ใช้ได้กับหุ้นทุกสภาวะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นตามเทรนด์นะครับหุ้นจุดกลับตัว หุ้นงัดโซนล่าง หุ้นสะสม volume หุ้นเจ้าแอบเก็บของต่างๆเนี่ยมีเป็น สิบ สิบ ท่าเลย ซึ่งทุกท่าเนี่ยผ่านการ backtest ผ่านการใช้งานมาหลายปีมากๆแล้วนะครับและสามารถนำไปประยุกต์นะครับนำไปใช้กับหุ้นในสภาวะต่างๆ ได้เลยนะครับราคาเต็มนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท พิเศษเฉพาะช่วงสภาวะตลาดแบบนี้เท่านั้นนะครับเหลือเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถ้าหากว่าสนใจอยากลุยต่อไปต่อกันเนี่ยก็ทักที่ ไลน์ โอ เอ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วไปเจอกันในคอร์สนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ